พี่ดูมันพิมพ์นี่
จะไปสนใจมันทำไม
ใจมันทำไม
เออ
พี่บล็อกมันไปยัง
ไม่บอกอะ
ไม่บล็อกอ่ะ
ไม่บล็อกไม่ได้อ่าน
บล็อกละ
<coughs> แล้วทำไมคุณไหวต้องพูดตามผมด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นบีให้ครับมามา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ
เดี๋ยวเล่นเอ
ขอบีขอบีขอบีวันนี้เล่นบีทุกด่านอยู่แล้ว
ปากแกว้งไปซ้ายนะ
โอ้ยสัตว์ เอเมนเอเมน
เล่นกลางไม่เป็นอ่ะ
ในกูเล่นกลาง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาบีมามาบีไป
เล่นกลางไม่เป็น
ใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องดัน
โอ้ยสวยพี่
หลบหลบหลบไว้หลบไว้เออ
ผมจะตายอยู่แล้ว
มิดมิดมีออฟ
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เซฟนะ
ที่เราช่วยอยู่ดูประตูฟ้าไว้
เชคเกอร์เหรอเชคเกอร์ยิงยิงแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเคถอยออกมา
โอ้ยออฟว่ะ
โอ้ทำไม
วันเอ็ม ออปเปอร์ ไฮเวย์ไฮเวย์ ไฮเวย์ ไฮเวย์เขียว
เดี๋ยว
โดนแฟด ซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้ายตัวนึงซ้ายวาง
ซ้ายแพน
ยิงทะลุ
ซ้ายวาง
ไอ้พวกยิงทะลุเฉย เดนลอยโดมมาช่วย
ว้ายอีโง่
โอเคโอเค
สัตว์ หัวร้อน
อย่าอย่ารู้ว่าผิดเนี่ย
อ้าว เฮ้ยแก้ดิ
เดี๋ยวแก้ดิโอ้โห
ขอโทษ
เออฟันได้ก็แก้เอาชนะ
ขอโทษ
เขวย